เชื่อป่ะ แค่มาเดินเล่นตรงเนี้ยก็ช่วยโลกได้ เรื่องช้อปปิ้งกับคนไทยเป็นของคู่กัน แต่ที่ Nextopia เมืองแห่งอนาคตกลางสยามพารากอนพิเศษกว่านั้น เพราะเขาคิดพื้นที่เพื่อโลกด้วย อย่างพื้น The Kinetic Floor ถ้าเรามาเดิน วิ่งหรือว่าเต้นก็จะเก็บพลังงานเข้าแบตเตอรี่เอามาใช้ใหม่ และเนี่ย มุมลูกโลกที่ใหญ่มาก เป็นจอที่เราดูสภาพอากาศทั่วโลกแบบเรียลไทม์ได้เลย และแสงธรรมชาติจาก The Light Well ที่ทำให้มุมเนี้ยดูสว่างขึ้น มุมฮิวใจศิลปะจากทะเลที่สร้างรายได้ให้ชาวประมง และเนี่ย Ecotopia ที่เราจะสนับสนุนแบรนด์ที่ตั้งใจทำเพื่อโลกได้ด้วย และอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น การเก็บผักสดๆกลางห้างกันไปเลยสิ ส่วนของกินมีเพียบ เนี่ย Go buy get fresh
ผักกรอบมากและน้ำสลัดเข้มข้น
พิซซ่าสูตร 150 ปี ของ L'Antartica Pizzeria de Marshall
แป้งพิซซ่าอร่อยมาก Parma ham นุ่มมาก
และไอติมเจลาโทเลียคิโตกิที่อร่อยมาก อยากมาเดินเล่นกับใครก็แท็กได้เลย วันเนี้ยไปแหละ bye.